สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนสำหรับ ในเดือนกันยายน นี้นะคะ ถึงเวลาดวงการงานเปิด การเงินเปิดแล้วสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราของทุกๆคนนะคะ ดวงการเงิน ดวงการงานในดวงของชีวิตจะก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้น การก้าวขึ้นแบบกระโดด การงานก้าวขึ้น อ่าวแห่งความเจริญ รุ่งเรือง ชีวิตก้าวไปแบบเจริญก้าวหน้า ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเลยทีเดียว ที่คุณจะได้ไปรับชมหรือเปล่า ขอให้คุณกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่การน้อมรับคลื่นแห่งบุญและเมื่อได้ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆนะคะ พร้อมเปิดคำทำนายดวง ขอยอมรับคำทำนายดวงชะตาและวาสนาจากนักโหราศาสตร์สำหรับ คนใดที่เกิดในลัคนานี้ และทุกคนใครอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของตัวคุณ อยากให้คำทำนายเกิดขึ้น แต่ให้คิดว่านี่คือพรและดวงที่จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณแล้ว น้อมจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งครูบุญ อยู่ในความมั่งคั่ง และอยู่ในความร่ำรวย แล้วคำทำนายดีๆจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ ภายใน 3 วันหา 7 วัน อย่างแน่นอนสำหรับคุณคนใดที่เกิดในราศีนี้ ให้ตัวของคุณนั้นรีบเช็คด่วน ชาวลัคนานี้ ดวงการงานและดวงการเงิน ดวงของความรักกำลังรุ่งและรุนแรงอย่างหนัก ดวงดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดทุกอย่าง แบบก้าวกระโดด ตีแบบที่ตัวของคุณนั้นก็ ตั้งตัวให้ไม่ทันเลยทีเดียว ดวงของคุณนั้นไม่ว่าจะ หาการหางานอะไรก็จะดีไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง แบบดีและดีแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว แบบตั้งตัวแทบไม่ทัน จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็จะดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่คุณได้ฟังคลิปนี้จนจบดวงของคุณนั้นจะเปลี่ยนแปลง ดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี ให้กับตัวของคุณ คนนั้นกลายเป็นดวงมหาเศรษฐี แน่นอนในชั่วข้ามคืน ก็สำหรับไฮไลท์ที่สำคัญนะคะสำหรับสิ่งที่คอยหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นเนาะบรรดาดวงดาวที่กำลังโคจรสถิตอยู่ในพุทธตะนะคะ ที่หมายถึงสิ่งใหม่ๆ หมายถึงการเริ่มต้น และก็ยังจะโคจรได้มาตรฐานที่ทั้งเข้มแข็งและโดดเด่นนะคะ หนุนดวงชะตาและ ต้นเดือนกลางเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลาย คุณจะมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่หรือกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และก็น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่หลายคนนะคะ คุณจะได้พบกับความน่ายินดีเข้ามานะคะ แต่ทีนี้เนาะเมื่อคุณได้ผ่านช่วงกลางเดือนกันยายนไปแล้ว ดวงดาวเหล่านั้นนะคะ ก็จะเคลื่อนย้ายราศีเข้าไปอยู่ในราศีกัน ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งอริในดวงชะตานะคะ ทำให้มีโอกาสที่ชาวเมษนั้นจะต้องไปเจอกับ นัก จะต้องพบกับปัญหาใหญ่ หรือว่าคนที่คุณไว้ใจเชื่อใจ จะเป็นศัตรูโตกับคุณก็ได้นะคะ และสำหรับดวงดาวทั้งหลายเคลื่อนย้ายราศีจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษนั้นในเดือนกันยายน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ก็เอาล่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลาย ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ค่ะ ดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรสถิตอยู่ในราศีเมถุน ซึ่งเป็น ตำแหน่ง นะคะ จึงส่งผลให้ชีวิตของเจ้าชะตานะคะ จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเพื่อนฝูง สังคม และก็การเดินทาง หรือจะเป็นจังหวะที่หลายๆคนเนาะ ชาวเมษควรจะได้เดินทาง จะได้ท่องเที่ยวในลัคนา ของการที่ต้อง ไปเป็นหมู่คณะอยู่บ่อยๆก็ได้ หลายคนนะคะ ก็จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะคะ และจุดที่แม่หมอมองว่าน่าจะโดดเด่นเฮงปังของชาวเมษ เฉพาะในช่วงเดือนนี้ ก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณจะยังโคจรเข้มแข็งเป็นภาพและเป็นเกษาธิบดีอยู่ในราศีธนู ภัยนะคะ และตรงนี้ก็จะหนุนนำให้ชาวเมษนะคะ คุณยังมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะในเรื่องของการงานธุรกิจมีโอกาสจะได้รับ การอุปถัมภ์ได้ทำงานใหม่หรือถ้าหากคุณจะได้ คิดลงทุนนะคะ หรือจะเปิดกิจการร้านค้าในช่วงครึ่งเดือน ส่งให้การค้าธุรกิจของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้านะคะ ดังนั้นใครที่มีแผนการนะคะ มีโปรเจอคนอยากจะทำให้อะไรก็ตามแต่คุณจะต้องรีบลงมือทำก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายราศี เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะ คือตั้งแต่ประมาณวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์นะคะจะช่วยโคจรเป็นอติกับดวงชะตาของคุณนะคะ และก็จากนั้น 19 กันยายน ดาวพุธก็จะโคจรเป็นอริยะอีกหนึ่งดวง และตรงนี้ นะคะจะส่งผลให้ชาวเมษ นะคะ คุณจะต้องพบเจอกับความยากลำบากกว่าที่คุณจะคาดการเอาไว้ เพราะถือว่า นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนั้น จะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงชะตาจะบังคับให้คุณต้องแข่งขัน ต้องต่อสู้กับปัญหานะคะ จะมีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามาลุกลานคุณดังนั้น ถ้าชาวเมษการที่เรานั้นมีสตินะคะ และมีจิตใจที่เข้มแข็งจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ และคุณเองก็มีโอกาสจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ จะเกิดความเสียหายจากคนที่มีอายุน้อยกว่าบางครั้งบางทีนะคะ เพื่อนฝูงคนสนิทคิดไม่ซื่อกับคุณก็ได้ เอาละค่ะ เข้า ชาวเมษถ้าตั้งแต่กลางเดือนกันยายนเป็นต้นไป อย่าได้ไว้ใจทาง อย่าได้วางใจคน และถ้าหากจะทำอะไรก็ตามนะคะ ก็จงอดทนนะคะ ทำด้วยสองมือและมันสมองของเราจะดีกว่า เพราะการที่เราหวังจะพึ่งพาคนอื่น ภาคชีวิตกับคนอื่นนะคะ กลายเป็นว่าคนที่สำคัญว่าจะช่วยเหลือคุณในท้ายที่สุดนั้นก็ จะ เทแล้วก็จะทิ้งคุณเอาดื้อๆได้ และสิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งต่อเครดิตชื่อเสียงที่คุณสร้างคุณสะสมมาให้ต้องเสีย เสื่อมไปด้วยนะคะ แต่เอาล่ะใดๆก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วทุกปัญหาก็ย่อมจะมีทางออก เพราะว่าในที่สุดแล้วทุกสิ่งอย่างก็จะค่อยๆเคลื่อนย้ายออกจาก เราไปเอาละค่ะอย่างน้อยที่สุดนะคะชาวเมษในวันที่ 11 กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะโคจรหลุดพ้นจากตำแหน่ง อาริเป็นดวงแรกนะคะ และดาวศุกร์นั้นจะมีกำลังที่เข้มแข็ง จึงส่งผลให้ในช่วงปลายเดือนกันยายนอย่างน้อยที่สุดค่ะ การหาเงิน การหารายได้ของคุณจะกลับมา คล่องไม้คล่องมือจะมีเงินให้ได้หยิบจับใช้สอย คุณมีเกณฑ์มีโอกาส จะต้องพบกับความกดดัน และปัญหาดังนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณแม่หมอขอให้ชาวเมษจงอย่าได้วู่วามพยายามประคับประคองตัวเอง การเอาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ พอในช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนนั้นก็นับว่าจังหวะของความร่ำรวยนะคะ ความสุขความสมหวังจะค่อยๆเดินทางมาให้คุณได้รับต้องมากขึ้นนะคะ ในด้านการงานสำหรับในช่วงต้นเดือนค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนั้นแล้วเนาะ แม่หมอมองว่าชาวเมษนะคะ คุณยังมีความโดดเด่นดวงดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะคะ ถือว่าหลายคนก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ๆ หรือจะได้ไปทดลองทำอะไรใหม่ๆก็ได้ บางคนก็จะ ได้ลงทุนเปิดธุรกิจหรือจะได้เรียนรู้ทักษะในการที่จะได้ พัฒนาต่อยอดตัวเอง บางคนก็มีโอกาสจะได้เดินทาง เพราะการทำงานก็ได้จากที่นี้เนาะ ชาวเมษถือว่า ปัญหาของคุณจะเริ่มมีเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไป เพราะในตอนนั้นนะคะ คุณจะมีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และก็ดาวศุกร์ 3 ดวงเลยนะคะ ที่โคจรอยู่ในตำแหน่งอริ จึงส่งผลให้เจ้าชะตา ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตที่มากขึ้น คนที่ เป็นลูกน้องนะคะ เป็นได้ก็ว่าผู้ใหญ่ เจ้านายจับตามองคุณนะคะ และคุณจะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะต้องไปเจอปัญหาในเรื่องงานที่เกิดจากความไม่รอบคอบของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสาร และสัญญาก็ได้ ส่วนใครที่เป็นเจ้านายนะคะ ก็มีโอกาสจะไปเจอกับลูกน้องบริวารที่ได้สร้างธุรกิจการค้าขายก็จะต้องไปเจอกับศัตรูคู่แข่งหรือก็เป็นไปได้เช่นกันว่าหุ้นส่วน หรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกันมาจะแยกตัวออกไปแล้วกลับมาเป็นคู่แข่งกลับมาแย่งลูกค้าของคุณก็ได้นะคะ เอาละค่ะ โดยสภาพรวมนะคะ ต้นเดือนยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชาวเมษนั้นจะต้องรับบททดสอบที่หนักมากในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก่อนวันที่ 21 กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวการเงินของชาวเมษจะโคจรอ่อนกำลังนะคะ แล้วก็ยังจะโคจรอยู่ในตำแหน่งอริด้วย นะคะ ก็ถือว่านะคะช่วงนี้เนาะ การเงิน หารายได้ของคุณจะฝึกนะคะ จะฮึดขึ้น กว่าเราจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ แต่ถ้าใครนะคะชาวเมษที่คุณรู้สึกว่าเงินทองยังคลองมือนะคะ ยังสบายยังไม่ลำบากอะไรนะคะ แม่หมอแนะนำนะคะว่าคุณต้องลองเช็คดูนะคะว่ามีหนี้สินอะไรที่คงค้างไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จงพยายามไป เคลียร์ให้ตรงนั้นมันจบ เพื่อที่จะ ได้ลดทอนความเสียหายของดาวศุกร์นะคะ หรือถ้าใคร ค่ะ ที่คุณไม่ได้มี ภาระหนี้สินใดๆก็ตามนะคะ ตลอดเดือนกันยายนนี้ อย่าได้ให้ใครยืมเงิน และก็ควรไปลงทุนกับคนที่ดูไม่น่าไว้ใจ เพราะมันมีโอกาสจะถูกหลอกถูกโกง ส่วน ใครที่ฐานะการตอนนี้นะคะ การเงิน การหารายได้มันตกต่ำย่ำแย่ รายรับไม่พอกับรายจ่ายยังไงก็ต้อง ฝืนประคับประคองนะคะ ประหยัดและก็ รัดคัดในให้ แน่นยังไงรอให้ดาวศุกร์ย้ายราศีก่อนนะคะ ในวันที่ 21 กันยายนนะคะ และเมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายเข้ามาเล็งรอบ ค่ะ นาเกิดก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการเงินในหลายด้านจะง่ายมากขึ้นหรือว่าเงินทองก่อนใดคุณกำลังรออยู่ นั้นก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ให้คุณได้รับจับต้องกันช่วงปลายเดือนนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดวงดาวความรักกับดาวการเงินของชาวเมษนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ ที่นี้พอเวลาที่ดวงความรักของคุณดูแย่พอๆกัน เอาละในช่วงเดือนกันยายนนี้ แม่หมอแนะนำถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ควรจะแยกย้ายอยู่คนละมุมนะคะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่คุณกันนะคะ มันก็จะทะเลาะกันมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆได้นะคะ และบางคู่นะคะ จะมีโอกาสที่แฟนคุณจะไปหลงเด็กติดเด็กนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าจะมาแย่งชิงคนรักของคุณก็ได้ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นั้นนะคะ ทุกวันนี้ทั้งปัญหาชีวิต ปัญหาส่วนตัวที่คุณก็น่าเครียดมากอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นแม่หมอไม่แนะนำให้คุณจะต้องปลอบใจเพิ่มเพื่อซ้ำเติมตัวเองกันนะคะ แต่เอาละยังไงก็ตาม 21 กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากตำแหน่งปัญหาและก็อุปสรรคนะคะ ถึงตอนนั้นใครอยากง้อแฟนอยากจะชวนเที่ยวนะคะ หรือว่าอยากจะเปิดหัวใจรักใครสักคนก็อดทนรอนะคะ ไปปลายเดือนเป็นต้นไปถือว่าคุณสามารถที่จะทำได้กันนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ชาวเมษจะต้องระมัดระวังนะคะ ทรัพย์สินมีค่าจะสูญหายนะคะ เช่นมือถืออาจจะหายกระเป๋าสตางค์หล่นหายก็ได้ ดังนั้นถ้าคุณต้องเดินนะคะ บางทีแวะเข้าห้องน้ำ แวะพักผ่อนที่ไหน อาจจะต้องตรวจสอบเช็คข้าวของให้ดี ก่อนที่จะลุกก่อนที่จะเดินทางกันด้วยนะคะ ส่วนสุขภาพร่างกายของคุณในระยะนี้จะเป็นความเครียดที่สะสมจนทำให้นอนไม่หลับนะคะ บางคนก็เครียด ลงกระเพาะจนอาหารไม่ย่อยก็ได้ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ชีวิตวุ่นวาย เจอแต่ปัญหาจะได้แก่วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 18 และวันที่ 29 กันยายนนี้นะคะ